มาเรียก่อนนะคะ
ในช่วงนี้อากาศร้อนจัดอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบ องศา นายธนพสิริปิยนาค ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี สั่งการให้เจ้าหน้าที่จัดคลายร้อนให้สัตว์ตามส่วนแสดงต่างๆ เพื่อคลายร้อนให้กับสัตว์ป้องกันความเสี่ยง ด้านพฤติกรรม ไม่พึงประสงค์ และลดภาวะความเครียดจากอากาศร้อนให้กับสัตว์โดยเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสัตว์แต่ละส่วนแสดงได้จัดเตรียมหวานเย็นคลายร้อน เปิดสปริงเกอร์ ฉีดน้ำสายยางและน้ำตก ในส่วนแสดงคลายร้อนให้สัตว์ โดยเริ่มจากส่วนแสดงเสือโคร่งอินโดจีน น้องสุเทพและน้องนมเย็น เสือโคร่งสองพี่น้องเพศผู้ คลายร้อนด้วยหวานเย็นเนื้อ ตกแต่งด้วยเนื้อไก่และเนื้อหมูแช่แข็ง มอบให้กินคลายร้อน ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำหวานเย็นเนื้อให้สุเทพ และนมเย็นกินนั้นต่างชื่นชอบตั้งใจกิน โดยไม่สนใจเนื้อปกติที่ป้อนเป็นอาหารประจำ ในด้านของเต่าสุคต้าและลิงกระรอกต่างกินไอติมผักผลไม้สีสันต่างๆสดใส สวยงามที่ตกแต่งด้วยแอปเปิล องุ่น ส้ม ฝรั่ง และแครอท พร้อมความหวานจากน้ำหวานและกลิ่นหอมมะม่วงอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งถูกใจสัตว์ที่ได้รับเป็นอย่างมาก ทั้งได้สัมผัสรสชาติสีสันกลิ่น และความเย็นจากอาหารคลายร้อน สร้างการรับรู้ประสาทสัมผัส นอกจากจะคลายร้อนแล้วยังเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังมีการฉีดน้ำจากสายยางคลายร้อนให้กับนกฟลามิงโก เสริมจากการเปิดสปริงเกิลที่เปิดปกติช่วงอุณหภูมิร้อนจัด การคลายร้อนให้สัตว์ป่าถือเป็นกิจกรรมการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์อย่างหนึ่ง เพื่อให้สัตว์ตอบสนองต่อสิ่งเร้า หรือสิ่งกระตุ้นที่มากระตุ้นอาจจะเกิดทันที หรือเกิดหลังจากที่ถูกกระตุ้นมาแล้วระยะหนึ่ง ซึ่งสวนสัตว์อุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ สัตว์มีสุขภาพจิตที่ดี และอยู่อาศัยได้ตามปกติ และกิจกรรมที่ทำ นอกจากจะคลายร้อนให้สัตว์ได้แล้ว สัตว์ยังมีความตื่นเต้น และชื่นชอบเป็นพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสวนสัตว์อาจจะได้เห็นภาพความน่ารักน่ารักในการคลายร้อนรูปแบบต่างๆในช่วงอุณหภูมิพุ่งสูงเช่นนี้ ในเดือนเมษายนนี้ มีโปรโมชั่นตลอดเดือนมาสี่จ่ายสาม เฉพาะบัตรผู้ใหญ่คนไทยเท่านั้น และลูกค้า เอ ไอ เอส กดรหัสรับสิทธิ์ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า True Move และ ดี แท็ก กดรับสิทธิ์ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดเพิ่มเติมทักสอบถามได้ที่แฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานี อุบลซู หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า สอง เจ็ด หก หนึ่ง เปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ